สวัสดีค่ะ Vogue Thailand เต้ยจรินทร์พรค่ะ และอยู่กับ What's in my bag ชิ้นแรกในกระเป๋าเต้ยนะคะ ที่ต้องมีตลอดเลยกระจกค่ะ อันนี้ก็คือใช้จนเยินมากๆแล้วนะคะ จริงๆมันเคยมีขาค่ะ แต่ว่ามันหักไปแล้ว ต่อไปค่ะ เต้ยก็จะพกสิ่งนี้ iPad ค่ะ แล้วก็พยายามที่จะใช้แล้วก็ไม่เปลี่ยนรุ่นค่ะ มันเยินมากๆแล้วค่ะ อันนี้ก็หักหักหมดแล้วค่ะ แต่ว่าชอบมากๆค่ะ ต่อไปค่ะ หูฟังค่ะ ชอบหูฟังแบบแบบสายอะเพราะว่าขี้เกียจชาร์จค่ะ ก็เลยใช้แบบสายค่ะ แล้วมันก็จะชอบพันกันแบบนี้ ต่อไปนะคะ ก็จะมีหนังสือค่ะ อ่านมาเกือบปีแล้วยังไม่จบสักที แต่ว่าตอนนี้ใกล้มากๆแล้วค่ะ ใกล้จบแล้วค่ะ เหลือแค่นี้จบแล้ว มันเป็นหนังสือชื่อวิชาใจเบาค่ะ มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็มีทั้งแปลเป็นไทยด้วยค่ะ ก็ how to be lighter แบบทำยังไงให้ใจเราเบาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบมากๆค่ะ ลองไปหาอ่านกัน ต่อไปค่ะ สิ่งนี้อันนี้ค่ะ เพิ่งพกล่าสุด ช่วงนี้มันใช้โทรศัพท์เยอะใช่ไหมคะ แล้วมันจะชอบปวดกระบอกตาปวดอย่างเงี้ย ก็จะแบบนั่งไถอย่างเงี้ย ไถไปเรื่อยๆ แล้วมันช่วยมากๆเลยนะคะ จริงๆ จริงๆ อันนี้มันเอาไว้ใช้กับหน้าแหละ แต่ว่า <laughs> เต้ยพกเพราะว่าเต้ยจะเอามาไว้ใช้นวดตัวเองค่ะ ก็ดีนะคะ มันก็ดีกว่าไม่นวดเลย เพลินสบายค่ะ ต่อไปก็มีทั่วไปค่ะ เป็นแบบเอาไว้จด journal ต่างๆ ที่แบบสมมติมีอะไรนึกออกก็เขียนเขียนปากกานี้ดีมากค่ะ ซื้อมาจากญี่ปุ่น ทำหายไปรอบหนึ่งค่ะ นึกว่าต้องบินกลับไปซื้อที่ญี่ปุ่นแล้ว แต่ว่ามันมีขายในแอปสีชมพูสีส้มทั่วไปค่ะ ต่อไปค่ะ แว่นตา Prada สิ่งนี้ก็คือต้องมีพกติดไว้ค่ะ ยาดม แต่ว่าอันนี้เป็นยาดมที่เต้ยทำเองค่ะ ทำแจกปีใหม่ ชื่อจงสดชื่น <laughs> กลิ่นก็สดชื่นค่ะ จะมีความแบบเลมอนนิดนึงค่ะ แบบมีความอโรมา มี essential oil อะไรอย่างงี้ด้วย ก็จะไม่ได้แบบแก่แก่ แต่ก็จะแบบเออมีความสดชื่นวัยรุ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จงสดชื่น What's in my bag ประมาณนี้เลย
กระเป๋าเครื่องสำอางกับพัดลมมือถือ
กระเป๋าเครื่องสำอางค่ะ
กระเป๋าเครื่องสำอางกับบทละคร
บทละครค่ะ เพราะว่าถ้าไปกองไม่มีกระเป๋าเครื่องสำอางได้ค่ะ แต่ว่าต้องมีบทละครค่ะ
บทละครกับยาดม
บทละครค่ะ ยาดมเดี๋ยวไปยืมคนอื่นเอาได้ค่ะ
บทละครกับหนังสือค่ะ
อืม หนังสือค่ะ
หนังสือกับกุญแจรถค่ะ
หนังสือค่ะ
หนังสือกับแว่นตากันแดด
หนังสือค่ะ
หนังสือกับหูฟังครับ
อุ้ย หนังสืออยู่ดีค่ะ
หนังสือกับกระเป๋าเงิน
กระเป๋าเงินค่ะ
โอเคช่วงนี้หน้าฝนกระเป๋าเงินกับร่ม
กระเป๋าเงินค่ะ
กระเป๋าเงินกับโทรศัพท์มือถือ
อุ้ยโทรศัพท์มือถือค่ะ เพราะว่าเราสแกนจ่ายได้
โทรศัพท์มือถือกับกระจกครับ
<laughs> โทรศัพท์มือถือค่ะ เพราะว่าเราเปิดกล้องหน้าเป็นกระจกได้ค่ะ ไม่ชอบให้ใครยืมของอยู่แล้วค่ะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ก็คือยืมได้แต่ว่าแต่ว่าคนใกล้ๆตัวเต้ยเขาก็จะรู้แหละว่าเต้ยเป็นคนหวงของ หรือบางทีสมมติว่าเขายืมเต้ยไปอย่างเงี้ยเต้ยก็จะลืมไปแล้วว่าว่า คือถ้าเขาจะยืมไปอ่ะก็คือต้องตัดใจไปเลยว่าแบบเออสงสัยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น เด็กหวงของอ่ะ ไม่ไม่ชอบให้คนยืมของอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้ามีคนมายืมก็โอเคได้ <laughs> แต่ว่าในใจคือแบบไม่อยากให้เลยแต่ว่าให้ก็ได้ ส่วนใหญ่เป็นกระจกเฉยเลยอะ เพราะว่าเต้ยชอบกินแล้วผักติดฟันอะ <laughs> ก็เลยต้องแบบมีสิ่งนี้เอาไว้ เป็นคนมีวิธีการเคี้ยวข้าวที่ไม่เหมือนคนอื่นค่ะ ก็เลยต้องพกกระจกไว้ตลอด ยังติดอยู่เลยอะพกแล้วยังติดอะ <laughs> มีหลายชิ้นนะคะที่คนซื้อให้เราชอบมากๆอะ ก็ชอบหมดถ้าเขาตั้งใจซื้อให้เราแค่นั้นเราก็รู้สึก แฮปปี้แล้วค่ะ ล่าสุดแฟนคลับยกต้นไม้มาให้เต้ยแล้วอะต้นไม้แบบเป็นกระถางแล้วมีดินจริงๆอะค่ะ บอกว่าให้เอาไปปลูกที่เขาใหญ่อะไรเงี้ยอืมน่ารักมากแล้วก็เอาไปปลูกทุกวันนี้ยังอยู่อยู่เลยค่ะ ถ้าให้หนึ่งอย่างในกระเป๋าเต้ยวันนี้เต้ยให้เล่มนี้ แต่เต้ยขออ่านจบก่อนได้ไหม เดี๋ยวให้ <laughs> ตอนนี้ก็ มีพราด้าเลยค่ะ ฝากติดตามด้วยมากๆเลยนะคะ แล้วก็กำลังจะเริ่มถ่ายซีรีส์แล้วค่ะ Enigma แล้วก็กำลังจะมีหนังอีกเรื่องหนึ่งด้วยค่ะ